さよならが君には言えないから二人出会った場所に。
เจอกันอีกแล้วนะคะ
อยู่ในที่สาธารณะ อย่าให้พวกมนุษย์เห็นเด็ดขาดนะ
นี่เคยอย่าวิ่งบนทางเดินสิ มันอันตรายนะ
หน่อยแก
เอ๊ะ
ไอ้สีตา แกจับเคอมาแต่งตัวแบบนี้ แถมยังให้เธออยู่ร่วมกับพวกมนุษย์ นี่เหรอคำสัญญาของพวกแกน่ะ
เดี๋ยวฟังฉันก่อนสิ เคอขอแต่งเองนะ อีกอย่างที่นี่ก็มีแต่เผ่าปีศาจเดินว่อนอยู่เต็มไปหมด การจะมีเด็กน้อยเผ่าแมวอ่อนเพิ่มขึ้นมาอีกสักตัว มันแปลกตรงไหนกัน ฉันคุยกับคนข้างบนเรียบร้อยแล้วล่ะ ในเมื่อนายเป็นคนช่วยเคอไว้ จากวันนี้เป็นต้นไป นายคือผู้ดูแลของเคอ ฝากตัวด้วยนะคะ นายท่าน สรุปก็เป็นอย่างนี้แหละ เคอจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับนาย ดูแลเธอดีๆล่ะ
ขอปฏิเสธ ถ้าเคยใช้ชีวิตอยู่กับเรา โรคดูดเลือดคงปิดไว้ไม่อยู่ แถมยังโดนยายปีศาจนั่นทำให้กลัวจนฝังใจแน่ๆ คือว่าฉันไม่ชอบใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นน่ะ
นายคิดว่ามาที่นี่เพื่อพักผ่อนหรือไง ตอนนี้นายมีแค่สองทางเลือก หนึ่งคือเลี้ยงดูเคอ หรือสองต้องไปอัดรวมอยู่กับพวกชายฉกรรจ์ในหอพัก อีกอย่าง นายไม่อยากเห็นเคอเติบโตด้วยตาตัวเองหรือไงฮะ
เอาเถอะ อยู่กับคนเยอะๆ ก็ยิ่งเสี่ยงเข้าไปใหญ่ เฮ้อ ฉันเข้าใจแล้ว
ว้าว ขอบคุณค่ะนายท่าน รับนี่ไปแล้วไปเอากุญแจที่กองซะ หนูไปเองค่ะ แล้วเจอกันนะคะ นายท่าน
นี่เคออย่าวิ่งแบบนั้นสิ
เดี๋ยวก่อนจีไป
มีอะไร
ถึงฉันจะไม่รู้ว่าเพราะอะไร นายถึงออกจากกลุ่มอัศวิน แล้วก็ไม่อยากถามด้วย แต่ในเมื่อนายเลือกที่นี่แล้ว ฉันหวังว่านายจะดีต่อเคอให้มากๆนะ
รู้แล้วน่า
ลันลาลันลา เออ เอ๊ะ เอ๊ะ เป็นอะไรไหม ไม่ค่ะ